ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามให้จนวันนี้เลยาชาแนลผ่านกฎคือคนติดตาม 1,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ติดตามได้เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากดูฝากติดตามข่าวคราวดีๆจากเลยาชาแนลนะคะ เมื่อนี่พี่น้องข่อยสิมาเว้าเรื่องหยังข่อยคือใส่สูทคือเทวติคือใส่สูทแจ้งแจ๊ะวติข่อยหนาวพี่น้องข่อยหนาวข่อยปิดฮีตเตอร์ใหญ่ข่อยเรื่อยๆแต่ฮีตเตอร์น้อยมื้อนี้เราจะมาคุยกันเรื่องค่อยไปเรื่องสถานการณ์ไอ้ฮังการีข่อยก็บ่ได้ถิ้มได้พี่น้องที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ แรงงานไอ้ประเทศที่ว่าสามารถส่งแรงงานมาทำงานที่ประเทศฮังการีได้ตามที่เป็นข่าวเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หรือว่าข่าวเกริ่นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนเขากระทั่งประกาศใช้กฎหมายใหม่ เคร่งครัดกฎระเบียบในการส่งแรงงานมาทำงานที่ประเทศฮังการี ซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า ประเทศที่ได้รับอนุญาตให้มาทำงานก็คือมีแค่สองประเทศก็คืออาร์เมเนียกับจอร์เจียเนาะจ้ะมื้อนี้ที่จริงเขาอัปเดตมาสักพักแล้วแหละ แต่ข้อยไปทำเรื่องอื่นอยู่เขาก็ลืมมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเนาะจ้ะเนาะข้อยก็เลยสิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง ว่ามีประเทศรายชื่อประเทศไหนเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือมีรายชื่อเพิ่มขึ้นมาจาก list เก่าก็คือแบบว่า list เก่ามีแค่อาร์เมเนีย แล้วก็จอร์เจียใช่ไหมคะ ที่สามารถขอถิ่นพำนักและขออนุญาตทำงานได้นะคะ ตอนนี้ก็มีรายชื่อเพิ่มขึ้นมา ประเทศอะไรทำทำทำไทยแลนด์หรือเปล่านะ ไทยแลนด์หรือเปล่า ฮังการีไม่น่ารักหรือเปล่า ว่าซั่น ก็เพื่อนๆหลายคนก็ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ บางคนก็วิ่งหาทางใดๆ มันก็ยังมีบางคนเด้อพี่น้อง ยังมีบางขนาดฝรั่งเองเขาไปไอ้ไฟก็นั่งไม่ไอ้บางคนก็ยังมีการไปบอกว่า เออ อนุญาตทำงานฮังการีนู่นนั่นนี่ก็รอไป มันก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆล่ะค่ะ แต่ขอให้ติดตามข่าวสารแค่นั้นเองนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าประเทศไหนบ้าง ในปี 2025 ฮังการีได้เข้มงวดกฎระเบียบ ก็เรารู้อยู่แล้วเนาะเกี่ยวกับการจ้างแรงงานต่างชาติ ประเทศที่สามารถส่งแรงงานเข้ามาทำงานในฮังการีได้ดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้ เราจะพูดกันที่ด้วยบัตรประจำตัวที่มาได้ด้วยบัตรประจำตัวแรงงานก่อนนะคะ บัตรประจำตัวแรงงานคืออะไร บัตรประจำตัวแรงงานต่างชาติคืออะไร เป็นเอกสารหรือเป็นบัตรที่รัฐบาลฮังการีออกให้แก่แรงงานจากบางประเทศที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในฮังการีภายใต้กฎระเบียบที่ง่ายขึ้น ใช่ไหมคะ คุณสมบัติและข้อกำหนดของบัตรประจำตัวแรงงานต่างชาติ ออกให้เฉพาะพลเมืองของ 8 ประเทศ ซึ่งเขามีอยู่ก่อนแล้วแหละ แต่เขาไม่ได้คุยนะคะ ก็คือบัตรประจำตัวแรงงานต่างชาติเนี่ยมันง่ายสำหรับคน 8 ประเทศนี้นะคะ ก็คือได้แก่ยูเครน เซอร์เบีย บอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะคะ ชื่อเขาเป็นบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา นอร์ทแมซิโดเนียหรือว่าแมซิโดเนียเหนือ เบลารุส มอลโดวา มอนเตเนโก มอนเตเนโก และรัสเซียนะคะ ก็คือ 8 ประเทศนี้เขาจะมีบัตรประจำตัวสำหรับแรงงานนะคะ ก็ไทยไม่ได้อยู่กลุ่มนี้อยู่แล้ว ในบัตรกลุ่มนี้ใช้สำหรับงานประเภทใดบ้างก็คือใช้สำหรับการทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่กำหนดโดยรัฐบาลฮังการี เป็นระบบที่ช่วยให้แรงงานต่างชาติจากประเทศที่กำหนด สามารถเข้ามาทำงานในฮังการีได้ง่ายขึ้น เมื่อเทียบกับขอใบทำงานอนุญาตแบบปกตินะคะ ผู้ถือบัตรสามารถทำงานได้ตามระยะเวลาที่กำหนดแต่มีข้อจำกัดบางประการ เช่น การเปลี่ยนงานหรือต่ออายุนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือช่วยเติมเต็มช่องว่างของตลาดแรงงานในฮังการี ลดขั้นตอนการจ้างแรงงานต่างชาติจากประเทศที่ได้รับอนุญาต ควบคุมและจำกัดแรงงานในต่างชาติที่เข้ามาในทำงานโดยในประเทศ โดยรวมแล้วบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นมาตรการที่ช่วยให้แรงงานจากบางประเทศสามารถเข้าทำงานในฮังการีได้ง่ายขึ้น ไว้ภายในข้อกำหนดนะคะ อันนี้เรื่องของแรงงาน 8 ประเทศที่พิเศษใส่ไข่เนาะทีนี้ที่คนไทยใจจดใจจ่อคืออะไร คนไทยบ่ได้เฮ็ดงานอุตสาหกรรมแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะพี่หมอทั้งหลาย พี่หมอนวดฉันนี่ละจ้า ก็จะอยู่ในประเทศที่สามารถขออนุญาตพำนักเพื่อการทำงานก็คือวีซ่า work permit น่ะ แต่ก่อนน่ะ ออกปุ๊บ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 คนไทยก็อยู่ตื้มเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จนกระทั่งปีใหม่มาเขาคัดออกพี่น้อง คนที่อยู่เก่าเขาก็จะเตะออก คนที่อยู่ใหม่เขาก็ไม่ให้เข้านะคะ ไทยก็ได้รับผลกระทบ ก็คือเขาประกาศตอนแรกเขาบอกว่ามีประเทศที่สามารถทำได้ก็คือ จอร์เจียกับอาร์เมเนีย อาร์เมเนียเรารู้อยู่แล้ว แล้ว ในเดือนกันยายน 2524 ก็คือปีที่แล้วเขาดำเนินมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ประเทศที่เข้ามาเพิ่มคือฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์สามารถส่งแรงงานมาฮังการีได้นะคะ เพราะว่าเขาในเดือนกันยายน 2024 ฟิลิปปินส์ได้เปิดสำนักงานแรงงานในฮังการี เพื่อให้การค้ำประกันที่จำเป็นสำหรับรัฐบาลฮังการีในปี 2025 ฮังการีกำหนดโควต้าแรงงานต่างชาติสูงสุดที่ 35,000 35,000 คน ประเทศที่เคยอยู่ในรายชื่อก่อนหน้านี้ เช่น อินโดนีเซีย คาซัคสถาน มองโกเลีย เวียดนาม และพี่ไทยที่รัก ไม่ได้รับอนุญาตให้ส่งแรงงานไปฮังการีอีกต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนี้เพื่อป้องกันตำแหน่งงานของชาวฮังการีและควบคุมการจ้างแรงงานต่างชาติให้เข้มข้นขึ้น ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเคยพูดไปแล้วว่ามันจะเปลี่ยนได้อยู่เสมอ ถ้ารัฐบาลไทยมาทำเหมือนฟิลิปปินส์เนาะ อันนี้ฟิลิปปินส์เขารู้ข่าวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเขาก็เริ่มตั้งแบบว่าไอ้สำนักงานแรงงานเพื่อเป็นหลักประกัน หรือว่าเงินเป็นหลักประกันเนาะ อันนี้ลึกๆเราก็ไม่รู้กับเขา แต่คุณพี่ไทยไม่ได้ทำเช่นนั้นค่ะ ขั้นตอนการต่อวีซ่าใดๆน่ะ ค่อยเล่าไว้ที่ในไลฟ์สดก่อนนะคะ ว่าใครวีซ่าคนที่อยู่แล้วน่ะ ใครบ้างจะต่อได้กี่ปี หรือว่าผู้ที่มาใหม่ ผู้ที่มาใหม่ก็คือผู้ยื่นขออนุญาตก่อนวันที่ 31 ธันวา 2024 อันนั้นก็คือสามารถเดินทางมาได้ปกตินะคะ ยังมาได้แล้วก็มารับวีซ่าทำงานที่นี่ ก็คือใครที่ยื่นเรื่องก่อนเอกสารจะออก เอ้ย ยื่นเรื่องก่อนกฎหมายจะออก ก็คือยังสามารถเดินทางมาได้ปกติ ส่วนคนที่อยู่ได้แล้ว ก็กลับไปฟังในไลฟ์สดอันเก่านะคะ ค่อยทำ playlist ไว้ให้แล้ว ว่าขั้นตอนการต่อไอ้บัตรประเภทไหนต่อได้กี่ปี แล้วมีสิทธิ์กลับมาทำงานได้อีกไหม เราเคยคุยกันไปแล้วนะคะ ในไลฟ์ก่อนๆ สรุป 8 ประเทศไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วเนาะ เออ 8 ประเทศนั้นนะไม่เกี่ยวกับเรา แต่เราน่ะ เกี่ยวกับการขอวีซ่าพำนักเพื่อการทำงาน เพิ่มมาก็คือฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์เขาผ่านกฎเรียบร้อย เขาก็สามารถส่งแรงงานมาได้นะคะ ค่อยคือพูดตอแหล ทำไมใส่เสื้อสูทแจ้งแจ๊ะ ค่อยหนาวพี่น้อง ค่อยหนาว ค่อยหนาวจ้ะ ค่อยเลยใส่ไปสั่นละมันหนาวเนาะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย จนค่อยผ่านคน 1,000 ซับสไครบ์แล้วนะ ตอนนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนคนไทยกลับมาค่อยเป็นไบโพล่าป่ะนี่ เออ คนไทยก็อยู่ที่รัฐบาลนะคะ ผู้ใดบ้านอยู่ใกล้ก็ไปถามรัฐมนตรีแรงงานเด้อ เพิ่นคิดเห็นจังใด คนไทยเดือดร้อนบ่ ถ้าบ่เดือดร้อนก็แล้วไปเนาะ ค่อยก็ได้แต่นำข่าวสารมาสื่อสารให้พี่น้องได้ยินได้ฟังนะคะ จะได้หนึ่ง เพื่ออะไรไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ จะได้รู้ข่าวคราวใดๆก็ติดต่อกับข่าวสารเรื่อยๆนะคะ มันสักวันก็คงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วแต่ผู้ใหญ่นะคะ แล้วแต่ผู้ใหญ่ เพิ่นจะมาพูดมาคุยใดๆหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มา ถ้าไม่พูดไม่คุยก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คนอยู่เก่าเขาก็จะเตะออก คนอยู่ใหม่ คนมาใหม่เขาก็ไม่ให้เข้า แต่ยกเว้นวีซ่าแต่งงานยังมาแต่งงานได้ปกตินะคะ วีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวธุรกิจอะไรยังมาได้เหมือนเดิม ยกเว้นมีปัญหาเฉพาะเรื่องวีซ่าทำงานนะคะ ในฮังการีนะคะ เมื่อเช้าค่อยพูดจะพูดเรื่องอะไร ค่อยจะพูดเรื่องไอ้กฎหมาย EUDR แปลเป็นทางการเนาะ ไอเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนี่แหละพี่น้อง ต่อไปเนี่ย คนไทย สินค้าจากไทยหรืออะไรนี่ concern ไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรอกแต่อันนี้เราพูดในฐานะเราเป็นคนไทยเนาะสินค้าที่ส่งมายุโรปเนี่ย มีอะไรบ้าง พวกกาแฟยางพารา ผลิตภัณฑ์จากไม้เนี่ย จะต้องสืบหาต้นตอนะจ๊ะว่าผลิตจากที่ไหนทำลายป่าไม้หรือเปล่าคุณเด้เดี๋ยวค่อยจะเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังหรือเล่าในคลิปนี้เลยดีไหมได้โหลดข้อมูลไว้ไหมเนาะเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังเลย มันก็หลายเรื่องเนาะมันก็สับสนนิดนึง คนคนเดียวไหมพี่น้องค่อยขึ้นแค่ค่อยเกือบตกเตียงค่อยนวดแค่ค่อยเกือบตกเตียงเมื่อกี้เพราะว่าหยังลูกค้ามันตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วนางกวนตีนค่ะ ขอร้อง กวนตีนไงเฮาขึ้นนวดพี่น้องทรายตูดโอ้ก็ศูนย์ว่าสันข่อยอยากยันมันลงหันแต่ข่อยสิตกก่อน เนาะเอาขอไปเรื่องนี้ด้วยละกันเลย ไหนๆก็ขึ้นแล้ว ตอนนี้ว่างนะคะ EUDR คืออะไรวะสั้น EUDR ย่อมาจากอะไรวะ EU Deforestation Regulation หรือระเบียบข้อบังคับของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปลอดการทำลายป่า มาพูดทำไมพูดเพื่ออะไร คนไทยน่ะ ส่วนมากก็รู้อยู่แล้วเรามาอยู่เมืองนอก พี่น้องทำธุรกิจหยังเฮาเปิดร้านนวดเป็นบอจ้า เราชอบซื้อของที่เป็นแบบว่าพวกไม้สักโต๊ะเตียงอะไรเข้ามาใช่ไหม มัน concern เด้ต่อไปจะไม่สามารถนำเข้ามาง่ายๆแล้วนะ จะต้องมีแหล่งที่มาและที่ไปนะคะ นี่นะเขาจะจำกัดอะไรบ้าง ซึ่งระเบียบข้อ EUDR คือระเบียบข้อบังคับของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปลอดการทำลายป่า ซึ่งได้รับการรับรองในเดือนมิถุนายน 2023 เพื่อป้องกันการทำลายป่าและความเสื่อมโทรมของป่าทั่วโลกที่เกิดจากการบริโภคและการค้าของสหภาพยุโรปนะคะ ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ EUDR 1. ขอบเขตของกฎระเบียบ ครอบคลุม 7 สินค้าหลักที่เชื่อมโยงกับการทำลายป่าได้แก่โคเนื้อ โกโก้ กาแฟ น้ำมันปาล์ม ถั่วเหลือง ไม้นะคะ ยางพารา รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปบางประเภทเช่น หนัง ช็อกโกแลต เฟอร์นิเจอร์ และกระดาษนะคะ นี่เรา concern อยู่ตรงไหน เรา concern เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ หลายๆร้านเห็นว่า เราไม่ได้ระบุว่าอะไร แต่ว่าเรายกตัวอย่าง เช่นว่าทำไมเราอยู่ในยุโรปเรา concern เรื่องอะไร ถ้าต่อไปนี้ถ้าเราจะสั่งพวกไอ้ของมาตกแต่งร้านเนาะพี่น้อง ไม้แกะสลักใดๆ ถ้าบอกว่าเป็นไม้สักอะไรน่ะ เจ้าจะต้องไปสืบถึงแหล่งคนที่ส่งมาขายให้เราได้ เราต้องโชว์ได้ว่า ไม้นี่ เกิดจากที่ไหน พิกัดที่ปลูกต้นไม้นี่คือที่ไหนสิต้องโซ่ปานนั้นได้พี่น้อง ถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นน่ะ ไม่สามารถนำสินค้าเข้าได้จะถูกแบนทันทีได้จ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็นเรื่องที่ว่าเอามาพูดทำไมเกี่ยวกันกับฮังการีพอดีค่อยได้ขึ้นแล้วเนาะก็ทนทนฟังไป ใครอยากฟังเรื่องแรงงานค่ะเข้าฮังการีได้ก็รีไปฟังต้นคลิปนะคะ ส่วนเรื่องนี้เรามาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมกันแล้วนะคะ เป็นคนดีได้หมดนี่แรกเป็นการเป็นงาน 2. ข้อกำหนดปลอดการทำลายป่า บริษัทต้องรับรองว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ได้มาจากพื้นที่ที่ถูกทำลายหรือเสื่อมโทรมหลังวันที่ 31 ธันวาคม 2020 นะคะ ก่อนหน้านั้นคือโอเคนะคะ 3. กระบวนการตรวจสอบ ธุรกิจต้องสามารถติดตามแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์จนถึงระดับแปลงที่ดิน และพิสูจน์ว่าปฏิบัติตามกฎระเบียบก่อนนำเข้าสู่ตลาดในสหภาพยุโรป 4. บทลงโทษนะคะสำหรับผู้ไม่ปฏิบัติตามบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตามอาจต้องเผชิญกับการค่าเสียค่าปรับ การห้ามขาย หรือการจำกัดทางการตลาดนะคะไทม์ไลน์ในการบังคับก็คือ มิถุนายน 2023 กฎระเบียบได้รับการรับรอง 30 ธันวา 2024 บริษัทขนาดใหญ่ต้องปฏิบัติตาม ก็คือเริ่มปีนี้เริ่มเลย 30 มิถุนายน 2025 บริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กต้องปฏิบัติตามนะคะ หรือ SME นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดผลิตสินค้ายางพารามาขายยุโรปนะต้องไปถ่ายจอเรดาร์ได้ว่าสวนไผ่ป่ายางใครทำไม EUDR ถึงสำคัญ สหภาพยุโรปเป็นหนึ่งในตลาดที่บริโภคสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการทำลายป่ารายใหญ่ EUDR มีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบของสหภาพยุโรปต่อป่าไม้ทั่วโลก ช่วยแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่นว่ากฎระเบียบนี้ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานโลกทำให้ซัพพลายเออร์จากประเทศนอกสหภาพยุโรปต้องพิสูจน์การปฏิบัติตามข้อกำหนดนะคะ จักหน่อยสิบ่ได้ถ่ายโฉนดที่ดินติดไว้ข้างสินค้าพุ้นติพี่น้อง สรุปง่ายๆ EUDR หมายถึงอะไร เป็นกฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปที่ใช้ออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าเข้าสู่ตลาดยุโรปนะคะ หลักการสำคัญของ EUDR บริษัทที่ขายสินค้าบางประเภทได้แก่กาแฟ โกโก้ ถั่วเหลือง น้ำมันปาล์ม ไม้ ยางพารา และเนื้อวัวต้องพิสูจน์ว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าหลังวันที่ 31 ธันวา 2020 อีก concern อันหนึ่ง กาแฟลดน้ำหนัก โกโก้ลดน้ำหนักใช่ไหม ต่อไปอยู่ต้องติดข้างกล่องแล้วนะว่าแหล่งผลิตกาแฟมาจากไหนใช่ป่ะ เมล็ดกาแฟ ผลิตที่ไร่ยายศรี โดยไร่ตรงนี้เป็นพื้นที่นามาก่อน ไม่ได้ตัดป่า มีความเป็นไปได้เด้พี่น้อง ก่อนเจ้าสิส่งกาแฟอาหารเสริมมาขายเมืองนอก มีความเป็นไปได้นะ มันเป็นเรื่องไอ้นี่อยู่ ใครได้รับผลกระทบ ผู้ส่งออกสินค้าไปยุโรป โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ผลิตและบริษัทนำเข้านะคะ ประเทศที่ส่งออกสินค้าหลักเหล่านี้ไปยังยุโรป เช่น บราซิล อินโดนีเซีย มาเลเซีย รวมถึงไทยในบางสินค้า ทำไมถึงสำคัญ ช่วยลดการตัดต้นไม้ทำลายป่าและปกป้องสิ่งแวดล้อม มีผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศ เพราะบริษัทต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกฎ สรุปคือ ถ้าจะขายสินค้าในกลุ่มยุโรปต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทำลายป่า ไม่เช่นนั้นจะถูกแบนนะคะ สินค้าจากไทย โอ้ย ทำไมหน้ากล้องฉันบุ๊บบุ๊บ สินค้าจากไทยที่จะได้รับผลกระทบจาก EUDR มีหลักๆอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ เพราะไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ไปยังสหภาพยุโรปได้แก่ 1. ยางพาราพี่น้อง ยางพารา rubber นี่ ไทยเป็นผู้ส่งออกยางพารารายใหญ่ของโลก โดยมีตลาดยุโรปเป็นหนึ่งในปลายทางสำคัญ สินค้าได้รับผลกระทบ ยางดิบ แผ่นยางรมควัน ยางแท่ง ผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่นยางรถยนต์และถุงมือ ว่าซั่น มันก็เป็นเรื่องของบริษัทเขาเนาะ แต่ว่าเราเป็นชาวบ้าน อย่างน้อยๆหลายคนอ่ะ มีสวนยางเป็นของเจ้าของใช่ไหม เราจะกระทบยังไง ไม่แน่นะ ต่อไปคนที่จะมาซื้อน้ำยางกับเราอาจจะบอกว่า เจ้ามีภาพถ่ายเรดาร์ที่สวนหรือเปล่า มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะทุกคน 2 น้ำมันปาล์ม แม้ไทยไม่ใช่ผู้ผลิตส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่เท่าอินโดนีเซียและมาเลเซีย แต่ EUDR จะส่งผลต่อผลิตภัณฑ์น้ำที่มีน้ำมันปาล์มเป็นส่วนผสม เช่น อ๋อ พุ้นเด้ เป็นส่วนผสมก็โดนได้พี่น้อง สินค้าได้รับผลกระทบอาหารแปรรูปที่มีน้ำมันปาล์มเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะตายแล้ว มามาพี่น้องมามา ขนมขบเคี้ยว เครื่องสำอาง สบู่ <laughs> เอาว้าวกันไป 3ไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ Wood and Wood Product นะคะ ก็คือเฟอร์นิเจอร์ใดๆที่ค่อยบอกว่าเตียงนวดโต๊ะนวดไม้แกะสลักทั้งหลายนะคะ แต่ไม้ไผ่ไม่ถือเป็นไม้นะคะ ไม้ไผ่สามารถทำได้นะ เขาจะแยกประเภทไว้อยู่นะคะ ที่ส่งมาได้คือไม้อัด ไม้ไผ่อะไรอีก เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไทยส่งออกเฟอร์นิเจอร์และไม้แปรรูปไปยุโรปเป็นจำนวนมาก สินค้าได้รับผลกระทบเช่นไม้แปรรูปไม้อัด เฟอร์นิเจอร์ไม้เยื่อกระดาษ สินค้าที่ได้รับผลกระทบบางอย่างที่ทางอ้อมแม้ว่าสินค้าไทยจะไม่ได้อยู่ในรายการหลักของ EUDR แต่ก็อาจได้รับผลกระทบจากห่วงโซ่อุปทานเช่นกาแฟ กาแฟลดน้ำหนักทั้งหลายนะจ๊ะ สินค้าเพิ่มความสวยกาแฟคอลลาเจนอะไรนะต่อไปก็ต้องอาจจะมีแล้วนะว่าต้องผลิตที่ไหนอาจจะต้องติดข้างกล่องก็ได้นะ <coughs> ตาย กาแฟได้ไทยเป็นผู้ผลิตกาแฟบางส่วนหากมีการส่งออกยุโรป ต้องพิสูจน์แหล่งที่มา <coughs> จำมักน้ำลาย แล้วก็โกโก้แม้ไทยจะปลูกน้อยหากแต่มีการส่งออกไปยุโรปก็ต้องปฏิบัติตามกฎ ผู้ใดนะมาจอดรถหน้าบ้านคอย ผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบจากป่าเช่นกระดาษเครื่องเรือนหรือบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากไม้นะคะ ผลกระทบต่อผู้ผลิตและผู้ส่งออกไทยต้องพิสูจน์แหล่งที่มาของสินค้า เกษตรกรและผู้ผลิตนะคะเดี๋ยวนะ เกษตรกรและผู้ผลิตต้องแสดงว่าสินค้าของตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่า ก็คือพิสูจน์ให้ได้ว่า ก่อนเดือนอะไรปี 20 นะคะ ต้นทุนเพิ่มขึ้นอาจต้องลงทุนในระบบการตรวจสอบย้อนกลับและขอใบรับรอง เดือดร้อนประชาชนเนี่ย ความเสี่ยงต่อการถูกแบนสินค้าจากตลาดยุโรปหากไม่ปฏิบัติตามกฎข้อกำหนด สรุปสินค้าที่ได้รับผลกระทบจากไทยได้แก่ยางพาราน้ำมันปาล์มและไม้แปรรูป ส่วนสินค้าอื่นๆเช่นกาแฟและโกโก้อาจส่งผลกระทบทางอ้อม จากข้อกำหนดของห่วงโซ่อุปทานนะคะ เขาบอกว่า วิธีการตรวจสอบและแสดงแหล่งที่มาตรวจยังไงจอบยังไง 1. ระบุพิกัดที่ดิน ต้องให้ข้อมูลตำแหน่งของแปลงที่ดินที่ใช้ผลิตสินค้าเช่น พิกัด GPS ของสวนยางพาราไร่น้ำมัน หรือแปลงปลูกต้นไม้ จะไปตัดต้นไม้แม้แต่ใสกกใดหน้าพ่อใหญ่สีหน้าแม่ใหญ่สาเจ้าต้องสี่ให้ได้เด้อจะต้องมีเอกสารมายืนยันเด้อ ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมและระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อยืนยันว่าไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าหลังวันที่ 31 ธันวาคม 2020 นะคะ ก็คือถ้าตรวจสอบว่าเจอก็โดนแบนนะคะ การตรวจสอบย้อนกลับสินค้า ผู้ผลิตต้องมีระบบที่สามารถติดตามเส้นทางของสินค้าจากแปลงปลูก โรงงานแปรรูป ผู้ส่งออก ผู้นำเข้ายุโรป ใช้ใบกำกับสินค้ารับรองว่าแหล่งที่มา บล็อกเชนในบางกรณีว่าสันอ้าวไอ้นี่ใครอะ 3เอกสารรับรอง ผู้ส่งออกต้องยื่นเอกสารรับรองว่าสินค้ามีแหล่งที่มาที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับการทำลายป่า อาจต้องใช้ใบรับรองจากองค์กรที่ได้รับการยอมรับ เช่น FSC นะคะ Forest อะไร Stewardship Council หรือ RSPO นะคะ การตรวจสอบโดยภาครัฐและเอกชน สหภาพยุโรปอาจเข้ามาตรวจสอบหรือตรวจเอกสารย้อนหลังหากพบว่าแหล่งที่มาไม่ชัดเจนหรือมีความเสี่ยง สินค้าจะถูกนำเข้าและบริษัทอาจถูกปรับนะคะ ก็ลองไปติดต่อกันไปดูนะคะ ไม่แน่ชาวสวนยางอาจจะต้องจดทะเบียนสวนก็ได้ ใครจะรู้ เพื่อระบุว่าพิกัด สวนพ่อใหญ่ศรีลงทะเบียนละเด้อบ่ได้ทำลายป่า ประมาณนี้เนาะ ก็คือแล้วทีนี้ว่า ถ้าคุณเป็นคนซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างว่าเราเจอเตียงนวดเจออุปกรณ์ตกแต่งร้านตู้ชงตู้โชว์น่ะ ถ้าคุณซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้จากไทยแล้วส่งไปยุโรปต้องแน่ใจว่าไม้ที่มีแหล่งที่มาชัดเจนและไม่มีการบุกรุกป่า เวลาไปคุยกับแม่ค้าคนขายแถว JJ Mall ก็ถามหาใบด้วยจากก่อนสีส่งมา มีใบรับรองจากองค์กรที่เชื่อถือได้ที่พูดไปนะคะ มีเอกสารการตรวจสอบย้อนกลับที่ครบถ้วน เพราะว่าปกติแต่ก่อนเขาถามเรื่องภาษีก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ยังมีใบไอ้นี่อีกตายพี่น้องตุ้ยโอ้ขออภัยค่ะใช้คำนี้ ว้าย ผลกระทบใดๆเนาะ ทีนี้ เขา ไม้ที่ควบคุมมีไม้อะไรบ้าง ไม้แปรรูป ไม้อัดเฟอร์นิเจอร์ไม้กระดาษและผลิตภัณฑ์กระดาษถ่านไม้พี่น้องถ่านกับผิดเด้อ แต่ไม้ไผ่ bamboo นี่ไม่ถูกนับเป็นไม้ในข้อกำหนดของ EUDR เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยของเฮาจงดีใจว่าเฮาสิมีหวดหนึ่งเข่าค่ะ เพิ่นบ่ระงับหวดหนึ่งเข่าและกระติบเข่าเฮาซ้ำนี่เฮาก็โอเคแม่นบ่ นะจ๊ะ ไม้ไผ่ไม่ถือเป็นไม้นะคะ ไม้ไผ่เป็นสิ่งที่ไอ้นี่ได้ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ลงแล้วแหละ เมื่อยสมัครน้ำลายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ